เริ่มแล้ว สองปู่หลานเริ่มแล้ว เซนโดโรงเรียนหยุดแล้ว Skoleferie no skoleferie ikke sant? Hvor lenge? En uke, 2 uker. Skole starter på
15 dager.
15 dagens ferie. เขาบอกว่าโรงเรียนปิด 15 วัน แม่นไหม No skole starter.
Den 4. april.
Hvilken dato?
Den 4.
Fjerde, โอเค
Mandag.
ใช่ 15 วันของกันโรงเรียนเปิดวันที่ 4 มกราเมื่อวานนี้ไปโรงเรียนวันสุดท้าย นี่ก็หยุดปีใหม่เซนโดกำลังแต่งต้นคริสต์มาสปู่หลานคุยกันแหละเริ่มแล้วปู่เปลี่ยนในผ้าม่านให้แล้ว ตอนนี้ก็พากันเริ่มแต่งต้นคริสต์มาสตามที่เซนโดต้องการมันพักยาดาวก็ไม่รดน้ำเลยนะมันต้องป่วยต้องปวดสันจุงต้องภูมิแพ้เจ้าของป้าย
Eple, eple.
ได้เวลาตกแต่งต้นคริสต์มาสปี 2020 คศ 63นะวันนี้มันเสาร์ที่เท่าไหร่นะ Hvilken dato er det? Er det
19.
19 er sure 19 เหรอ
19.
โอ้วันนี้วันที่ 19 ธันวาปี 63เซนโดก็คุณปู่ตั้งต้นคริสต์มาสตามเซนโดต้องการแล้วปู่นี่ใจดีเด่นพาหลานทำ
Peppa, se. Hva er dette her?
Hjerte. To hjerter. Oi.
Nei!